สวัสดีครับอยู่กับช่องดัมซิ่งดินระเบิด เอา โอ้ มาดู เสียนิดเสียนิดนี่ทีมงานดำกรีน ดูว่าจะขึ้นตรงนี้ไหวไหม เออ เหยียบเหยียบเหยียบ ไหวไหมไหวไหม เย้ พัฒนาการ ไปเยอะเลยนี่เนี่ยก็ไปวิ่งงาน หลวงไพศาลด้วยกันนี่ตอนนั้นออกรถมาใหม่ๆยังไม่รู้สเต็ปอันนี้เริ่มชำนาญแล้ว นี่ขนาดทางหนืดๆนะครับนี่ฝนตกเสร็จ เราก็ทำทางลุยกันต่อ มาอยู่กับทีมงานผมนี่ไม่มีหยุดนะครับไม่ใช่ว่าฝนตกแล้วก็จอด ไม่จอดนะครับนี่ยังวิ่งกันต่อ นี่มาสามสี่คันนะครับนี่ทีมงานดำกรีนนี่มานี่หมดเลยไม่รู้ว่าไมโครไปทำงานชั่วโมงหรือเปล่า หรือว่าจอด โอ้ ทางจะวิ่งกันแบบสบายๆแล้วนะครับนี่มาเจอ ฝนตก ฝนตกมาก็ทำให้งานเราก็ หนืดหนืดเปลืองน้ำมัน ระยะทางการวิ่งก็ พอสมควรแล้วมาเจอ ทางหนืดหนืดอีก นี่แหละชีวิตรถดำ ยิ่งเข้าหน้าฝนด้วยนี่ก็ ต้องทำใจนะพี่น้องนะ วิ่งครึ่งวันก็จอด อ๋อ โอ้ยนี่หลายตำแหน่งเท ผู้จัดการนี่ วันก่อนรถไถวันนี้รถดำ เอ๊วันก่อนก็มาแย่งขับไมโคร โอ้มันหลายตำแหน่งไงนี่ อ้าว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 ไปแล้วไปแล้ว โอ้เรื่องอารามงามเท เอออาจารย์ดันไหนหน่อยอาจารย์ โอ้อาจารย์ใจร้าย โอ้ยใส่เหมือนงานเมาเลยอาจารย์สนนี่ โอ้อันนี้ ฮึดฮึด ฮึดโอ้สบาย ดินเหนียวครับไปได้นี่ถ้าเป็นดินทรายก็จมแล้ว นี่ถ้าฝนไม่ตกนี่ก็วิ่งกันสนุก ฝนตกก็จอดไป สองสามชั่วโมง อ๋ออาจารย์เดี๋ยวก็ตกหลุมนะอาจารย์ อืม เดี๋ยวเราไปดูจานสดเปิดมุมนิดหน่อย อ่านเล่นแล้วครับเล่น รถแรงไม่ยอมเหยียบ รถจะแรงขนาดไหนถ้าไม่เหยียบส่งมันก็ขึ้นไม่ได้นะครับ มันก็เล่นนะครับเล่น อืม เออไอ้นนก็ยึกยักยึกยักเดี๋ยวก็ไปตกหลุมตรงนั้นแหละ โอ้สระลูกนี้เนี่ยถ้าขุดเสร็จนี่ลึก ลึกเอาการเนี่ยถ้าขุดเอาไม่ต้องกั้นนี่ไหลดินเยอะเลย แต่ว่าเจ้าของก็บอกว่าสระมันใหญ่เกินเลยกั้น นี่ขูดไปถึงลูกรัง เดี๋ยวจะให้ยืนข้างล่าง ไล่รถลงล่างพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ไล่รถลงล่างเลยนะครับ เราจะยืนหลังเสือ วันนี้ว่าจะยืนหลังเสือตั้งแต่ช่วงบ่ายวันนี้ฝนตก เลยยากนะครับรถดำก็ยาก โอ้ยจานยังไม่ต้องเกาเนี่ย เกาแนวใหม่เด้อจานเด้อ ยังไม่ต้องเกา เนี่ยเอาแนวใหม่ครับเนี่ยแนว โอ้สวยครับสระลง ขุดเสร็จนี่ สวยลึกน้ำนี่พอเพียงนะครับ ในการทำนาใน ประมาณสิบยี่สิบไร่นี่ก็ โอ้ไม่หมดครับเนี่ยใช้น้ำนี่ไม่หมด โอ้ลั่นลั่นอันนู้นก็ลั่นอันนี้ก็ทางนี้ก็ใส่เยอะ เฮ้ยชนเฮ้ย เฮ้ย โอ้อันนี้ไม่ดูเลย ไม่รู้เนี่ยมันทำแนวใหม่เลยนะนะ อันนู้นก็ต่อแต้ม มาอีกแล้ว มารอบก่อนได้เที่ยวเดียว ใส่โคลนไปยกดำดินไม่ลง ขาตะกแตนเบี้ยว อันนี้มาอีกแล้ว อาจารย์สนไม่รู้นะครับว่าเป็นแนวใหม่นะครับนี่ไปเอาแนวเก่าเข้ามา เอ๊งานจะคล่องแล้วนะครับฝนมาตกก่อน แต่ก็ไม่เป็นปัญหานะครับเราแก้ปัญหากันได้ เฮ้ยแนวนี่เด้อเฮ้ย ดีนะครับที่เทนี่ไม่จม แต่ถ้าที่เทจมด้วยจะเซ็ต อันนี้ก็ต้องเอาไปเทปูทำทางเอาไว้ คนละเที่ยว ไอ้รถไถมาตอนเย็นก็ เททำทางก่อน โอ้ยจานใส่หนักเลย ไม่ไหวครับต่อแต้มไม่ไหว โอ้ช่วยทองเราไม่ได้ ไอ้ทองนี่ขึ้นสบายๆเลยไม่รู้เป็นไร โอ้ ดังปู้ อาจารย์ไปย่ำทางให้หน่อย นี่มาสะดุดตรงนี้นะครับ โอ้วนกันพอดีเลยนี่สิบคัน บารมีพ่อแม่ ดูสเต็ปอาจารย์สนเขาทำทางหน่อย ไปแล้ว อ๋อคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ นี่ฝนตกเราก็วิ่ง โอ้ อ๋อสวัสดีครับ